สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและเพื่อนๆ อันนี้เป็นช่องพี่พรรณีนะคะ วันนี้จะมา สาธิตการทำ ไส้อั่วนะคะ ตัวเองไม่ใช่เป็นคนภาคเหนือ แต่ตัวเองเป็นคนชอบทำไส้อั่ว และที่โชว์ให้เห็นนี่ก็คือเป็นเป็นออของที่จะใช้ทั้งทั้งทั้งหมดในวันนี้นะคะ อันนี้เป็นสูตรของที่ตัวเองทำโดยที่แบบไม่มีการตายตัวว่าจะต้องมีจำนวนเอ่อมีตัวนี้ยกตัวอย่างเช่นจะต้องมีเอ่อ พริกกี่กรัมหรือว่าเกลือกี่กรัมอะไรทำนองนี้ไม่ใช่นะคะ ตัวเองทำเท่าที่ตัวเองชอบหรือว่าสิ่งที่ตัวเองชอบ เอ่อเครื่องมือเอ่อเครื่องที่จะใช้วันนี้ก็คือวันนี้มีหมูห้า ห้า ห้ากิโลค่ะ หมูวันนี้ใช้เป็นส่วนที่มีทั้งทั้งมีมันด้วยแล้วก็ทั้งไม่มันเยอะนะคะทีนี้ผสมกันเข้าแล้วก็ตอนนี้ ที่เราจะใช้ก็คือมีพริกนะคะ ตัวบ้านเราเนี่ยจะเป็นผู้ที่แบบว่าเราเป็นประเภทแบบว่า ถ้าเราชอบกินเผ็ดๆถ้าไม่เผ็ดเราไม่กินเพราะฉะนั้นพริกวันนี้ก็ใส่เยอะหน่อยนึงนะคะ แล้วก็จะมี <coughs> อันนี้เป็นข่านะคะจะจะหั่นฝอยหรือว่าจะทำเป็นแต่ตัวนี้คือคือบดนะคะเพื่อให้สะดวกสำหรับการคละเคล้ากันนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นรากผักชีรากผักชีก็เท่ากับจำนวนที่ตัวเองต้องใช้นะคะอันนี้ก็คือจะหั่นฝอยหรือจะจะบดก็ได้นะคะก็จะเป็นตะไคร้ตัวเองเป็นคนชอบชอบตะไคร้มากๆเลยเพราะฉะนั้นก็คือตะไคร้นี่จะใส่มากหน่อย แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นกระเทียมนะคะวันนี้ใช้กระเทียมโทนค่ะคือเอามาหั่นเล็กๆให้มันเข้ากันนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นหอมนะคะวันนี้เราไม่มีหอมไทยแล้วก็จะใช้หอมที่เขาเรียกว่าชาลอตติซิปุริหรือหอมชาลอตที่เป็นของคนฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็ส่วนตัว ที่เป็น ขมิ้นนะคะวันนี้ใช้ขมิ้นสดเอามาบดนะคะคนนี้อันนี้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะชอบหรือไม่ถ้าจะถ้าไม่สะดวกตรงนี้ก็ใช้เป็นเป็นผงก็ได้นะคะผงขมิ้นเพื่อให้มันมีสีสันแล้วก็เพื่อความกลมกล่อมค่ะแล้วก็จะมี นอกจากมี หญ้ารากผักชีแล้วเราก็จะใช้ ผักชีนะคะที่ส่วนที่เป็นใบหั่นหั่นหยาบๆก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมี เราไม่มีผิวผิวมะกรูดเราก็จะใช้ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ ทุกอย่างรวมกันค่ะแล้วก็จะใส่เกลือนะคะเกลือก็ตามแต่พี่น้อง พี่ๆน้องๆชอบกันนะคะวันนี้ก็ใส่ใส่มากหน่อยนึงเพราะเนื้อเยอะ แล้วก็จะใส่น้ำน้ำปลาวันนี้ก็ใส่ลงไป จำนวนหนึ่งนะคะส่วนตัวเองวันนี้ไม่ใช้ผงชูรสนะคะเพราะฉะนั้นนี่เพื่อนๆจะใส่น้ำตาลก็ได้แต่แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าที่จริงแล้วเออคืออันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเหมือนกันค่ะที่จริงแล้วตัวเองเป็นคนไม่ชอบเออ ไส้อั่วนี่ไม่ชอบให้มันหวานหวานคือให้มันแบบแค่แค่กลมกล่อมนะคะหลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครคิดว่าเนื้อเรามัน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 น้อยคือมันมีมันมีส่วนที่เป็นมันนี่น้อยเราก็สามารถที่จะใส่เอ่อ เอ่อน้ำมันลงไปในนี้เพื่อเพื่อความสะดวกในการเอ่อ เอ่อเพื่อสะดวกในการ เขาเรียกว่าไงฮะเอ่อกรอกในในในไส้ในไส้ของของหมูนะคะ หลังจากนั้นก็พอเราได้ส่วนผสมทุกๆอย่างรวมกัน เราก็จะมา ผสมรวมกันค่ะ อาจจะเป็นการนวดนวดให้เข้ากันให้เข้าเนื้อนะคะ นวดใช้ประมาณใช้เวลาประมาณตัวเองใช้อยู่ประมาณห้านาทีค่ะ โอเค ทีนี้พอผสมเครื่องผสมทุกส่วนผสมทุกอย่างเข้ารวมกันแล้วนะคะ ก็นวดไปประมาณห้า ห้านาที หลังจากนวดเสร็จแล้วเราก็จะเก็บเอ่อ เอ่อไส้เกิดส่วนที่จะทำ ไส้อั่วนี่ค่ะ เข้าเก็บไว้ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการยัดไส้นะคะคราวนี้ช่วงที่ยัดไส้นี่จะไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดู เพราะว่ามันเสียงดังมากๆเลย เอาไว้ให้ยัดไส้เสร็จแล้วจะมาโชว์ให้ดูว่าไส้ไส้อั่วที่เราทำนี่ออกมาเป็นลักษณะไหนนะคะ
นี่คือหน้าตาของไส้อั่วที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใช้ได้ไหมเอ่ย